ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าช่วงเย็นวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้เปิดโฉมสองทีมอังกฤษยื่นคว้าตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทย โดยเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าสำหรับอนาคตของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทยนะฮะจะไม่ได้รับการต่อสัญญากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และสัญญาของเขาก็กำลังจะหมดในทีมในช่วงเดือนมิถุนายนในปีนี้แล้วโดยทางรายงานข่าวล่าสุดทีมอังกฤษระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพเดินเรื่องเพื่อที่จะคว้าตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทยไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าโดยมีการรายงานข่าวว่าหนึ่งในสองทีมที่กำลังเพลย์ออฟรุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในตอนนี้ซึ่งรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหลือเพียงแค่สองทีมรอเล่นรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้โดยหนึ่งในสองทีมที่ต้องการตัวน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนรุกทีมชาติไทยของเราไปร่วมทีมคือโคเวนทรีซิตี้หรือไม่ก็ลูตันทาวน์ทั้งสองทีมจะลงสนามเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ใครชนะจะกลายเป็นทีมที่สามในการคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในรายการหน้าทันทีแฟนๆคิดเห็นว่าทีมใดจะเป็นการคว้าตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนรุกทีมชาติไทยของเราไปร่วมทีมกันแน่ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนะผมก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ โค้ชอูราวะเรดเผยบทประเมินสามแข้งทีมชาติไทยหลังประเดิมเกมแรกบนเวทีญี่ปุ่นนะโดยพวกเขาแสดงให้เห็นได้แล้วในครั้งนี้เมื่อทางมาเซียสกอซ่าเฮดโค้ชทีมแกร่งของอุราวะเรดไดมอนด์ประเมินสามแข้งทีมชาติไทยหลังเห็นฟอร์มการเล่นนัดแรกอุ่นเครื่องกับทางอุราวะเรดไดมอนด์และก็เอ่ยปากชมสามแข้งทีมชาติไทยจากทางเมืองทองเป็นนักเตะที่มีการเล่นที่ดีเยี่ยมมีไอเดียการเล่นที่ดีและก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้ไวมากซึ่งความเคลื่อนไหวของสามแข้งทีมชาติไทยเวรเทพป้อมพันธ์เจริญศักดิ์วงกรและก็เอกนิษฐ์ปัญญาที่ได้รับโอกาสในการลงสนามครั้งแรกให้กับทางทีมอุราวะเรดไดมอนด์ทีมแข่งเจลีกของญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เอเชียเอาชนะทีมระดับท็อปและมหาลัยไทโยไปหนึ่งต่อศูนย์ในครั้งนี้และล่าสุดนั้นมาเซียสเกอร์ซ่าเฮดโค้ชอุราวะเรดได้ให้สัมภาษณ์ถึงสามแข้งทีมชาติไทยโดยระบุนะว่าจากสิ่งที่เห็นในการฝึกซ้อมสามนักเตะเมืองทองเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมีทักษะที่ดีสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ไวมากโดยเฉพาะเรื่องของไอเดียการเล่นโดยจากเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดทั้งสามคนโชว์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนับว่ามีการพัฒนาที่ดีเลยในครั้งนี้ ส่วนเรื่องการที่ทางอุระวะจับมือเป็นพันธมิตรกับทางเมืองทอง เปิดเผยนะว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เพราะทั้งสองทีมต่างก็เป็นทีมระดับท็อปของประเทศ ซึ่งการจับมือกันทำให้สองทีมได้แลกเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งจะเป็นผลดีต่อทั้งสองสโมสรในแง่ของการพัฒนาทั้งนี้สามแข้งทีมชาติไทยเดินหน้าฝึกซ้อมกับทางอุระวะเรดอย่างต่อเนื่อง และเตรียมที่จะชมเกมฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นโรวันคัพ สองพันยี่สิบสาม พบกับทางต้นสังกัดกับทางชนาธิปในครั้งนี้ เอานะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาได้ไงยังไม่ยอมจบนะ เมื่อทางทีเอโก้ไอดอลกุนคแมร์โพสต์ภาพพร้อมสองคำสุดแสบถึงนักมวยไทย โดยการนี้บอกว่าเลยว่าไม่จบง่ายๆซะแล้วสำหรับทางทีเอโก้เทเชราไอดอลกุนคแมร์ที่ล่าสุดออกโรงโพสต์ถึงนักมวยไทยด้วยภาพพร้อมแคปชั่นสองคำสุดแสบเลยโดยเขาบอกว่านักมวยไทยเป็นมวยวิ่ง โดยทีอาโก้ได้โพสต์คลิปช็อตนักมวยไทยรายหนึ่งถูกน็อกโดยนักชกต่างชาติ พร้อมใส่แคปชั่นสุดแสบสองคำ ระบุว่ามวยรัน หรือแปลว่ามวยวิ่งนั่นครับ สำหรับทางทีโก้เชียอาเทเชราไอดอลกุนคแมร์คือหนึ่งในนักชกที่มีประเด็นดราม่ากับมวยไทยมากที่สุดแล้ว หลังประกาศหันหลังให้กับทางมวยไทย พร้อมกับหนุนกุนคแมร์อย่างเต็มตัว โดยในไฟต์ล่าสุดทางทีโก้เทเชราเนี่ยยอดไอดอลกุนคแมร์ได้ขึ้นเวทีเผชิญหน้ากับทางนักชกไทย เด่น เก้าแสน ศักดิ์ เก้าแสน ก่อนสุดท้ายไม่ยอมรับความพ่ายแพ้และไปโพสต์บอกว่าไฟต์นี้มวยไทยชนะได้เพราะชอบวิ่งหนีซะอย่างนั้น อ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ยังไม่ยอมจบนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะจบยังไง เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ฟอร์มแตกไหม เอ เอฟ ซี จ่อได้สิทธิ์ไทยลีกลุย เอ ซี แอล หนึ่งบวกหนึ่ง ไปถ้วยรองหนึ่งนะ โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี เตรียมออกแบบฟอร์มแบบใหม่นะฮะสำหรับการแข่งขันศึกแชมป์ชิงแชมป์สโมสรแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี Champions League โดยการลดโควต้าของไทยเหลือเพียงแค่ หนึ่งบวกหนึ่ง สำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสี่ ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียจะมีการปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่และจะเพิ่มรายการเป็นแบบสามระดับในครั้งนี้ล่าสุดทีมจากประเทศไทยจากเดิมได้รับโควต้า สองบวกสอง จะถูกลดโควต้าเหลือเพียงแค่ หนึ่งบวกหนึ่ง ใน เอ เอฟ ซี Champions League และจะมีอีกหนึ่งทีมจะได้ไปเล่นถ้วยระดับสอง ทั้งนี้ เอ เอฟ ซี Champions League รูปแบบใหม่จะมีการปรับปรุงจากเดิมจะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สี่สิบ ทีม แต่จะถูกลดลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ทีมในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เท่านั้นเองครับนะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถ้าหนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องไฟกันหนักพอสมควรเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ แชมป์แล้วแชมป์อยู่และก็แชมป์ต่อไปบุรีรัมย์กับเป้าหมายประวัติศาสตร์สามแชมป์สองปีติดต่อกัน โดยงานนี้พูดถึงการคว้าแชมป์ของบุรีรัมย์นะฮะในยุคนี้เชื่อเหลือเกินนะว่าหลายคนคงจะมองเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วโดยเฉพาะการวาดแชมป์ลีกเป็นว่าเล่นนับตั้งแต่สิบสองปีก่อนที่ก้าวขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดโดยแชมป์ไทยลีกแปดสมัยก็จะมีปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่อมาก็เป็นบุรีรัมย์ เอฟ ซี เริ่มสร้างตัวตนเป็นที่รู้จักกับแชมป์ลีกคนแรกในนามบุรีรัมย์ พี อี เอ และความยิ่งใหญ่ต่อยอดตลอดกาลเป็นตำนานที่ยังอยู่ต่อภายใต้ชื่อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คนที่เข้ามาเปลี่ยน ดี เอ็น เอ บุรีรัมย์ก็คือ เนวินชิดชอบนะฮะประธานสโมสรเริ่มจากเข้ามาเปลี่ยนความเจริญของฟุตบอลในจังหวัดสร้างสนามสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบสร้างมาตรฐานของทีมยุคทุกชุดตั้งแต่รากฐานจนถึงทีมชุดใหญ่จนไปถึงการวางเป้าหมายคว้าแชมป์ในประเทศทุกฤดูกาลแต่สิ่งที่ยากก็คือความท้าทายทีมที่ได้แชมป์แทบจะทุกปีมีติดมือมาโดยตลอดนอกจากแชมป์ลีกแปดสมัยยังมีแชมป์ลีกคัพเจ็ดสมัยคือปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก ยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบสอง ส่วนแชมป์ เอฟ เอ คัพห้าสมัยก็จะมี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า และก็ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนั้นยังมีแชมป์อื่นๆที่หยิบมาประดับตู้สโมสรเพิ่มเติมอาทิเช่นถ้วยพระราชทานถ้วยกอสี่สมัย ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพหนึ่งสมัย โตโยต้าพรีเมียร์คัพสามสมัย แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพหนึ่งสมัย เมื่อเป็นทีมคว้าแชมป์วนลูปนะฮะเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำได้ทุกปีเป้าหมายของพวกเขาค่อยๆต่อไปคืออะไรแน่นอนว่าคว้าแชมป์ต่อไปเรื่อยๆคือสิ่งแรกแต่ยังมีสถิติที่เย้ายวนกว่านั้นก็คือกวาดทั้งสามแชมป์ภายในประเทศก่อนที่แชมป์ไทยลีกแชมป์เอฟเอคัพและก็แชมป์ลีกคัพบุรีรัมย์เคยกวาดมาหมดแล้วในรายการเดียวครั้งที่หนึ่งคือฤดูกาล สองพันสิบสาม ครั้งที่สองฤดูกาล สองพันสิบห้า ครั้งที่สามฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยพวกเขาได้มามากถึงสามครั้งแต่มันยังมีประวัติศาสตร์ที่ไม่ถูกทำลายคือการกวาดสามแชมป์สองฤดูกาลติดต่อกันใกล้เคียงในยุคปี สองพันสิบสาม ทว่ามาโดนขั้นกลางในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ที่ได้แค่แชมป์ลีกเท่านั้นก่อนจะมาทวงความยิ่งใหญ่สามแชมป์ในปี สองพันสิบห้า ทว่าต้องรอยาวนานจนกว่าจะถึงฤดูกาลก่อนที่บุรีรัมย์จะกลับมากวาดสามแชมป์กันอีกครั้งณปัจจุบันพวกเขามีโอกาสเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทยในช่วงซีซั่นนี้แชมป์ไทยลีกเกินต้านทานพวกเขาเข้าป้ายแบบไร้คู่แข่งเช่นเดียวกับแชมป์ลีกคัพที่คว้าคู่ปรับอย่าง บี จี ปทุมในรอบชิงชนะเลิศแบบไร้บาดแผลแต่คู่ชิงชนะเลิศที่ตอบเลยว่าพวกเขาจะคว้าสามแชมป์สองฤดูกาลติดต่อกันได้หรือไม่นั้นคือศัตรูหมายเลขหนึ่งในรายการนี้อย่างทางทรูแบงคอกสุดท้ายประวัติศาสตร์จะถูกจารึกในคัมภีร์บอลไทยหรือไม่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ณ ม.ธรรมศาสตร์รังสิตสเตเดียมนะฮะเราคงได้รู้กันนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์นะผมสามแชมป์ของบุรีรัมย์กันด้วยครับถ้าได้มาเตรียมเฮได้เลยงานนี้และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ